ขณะนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ก็ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็ขออดีตคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นประธานในพิธีมอบในวันนี้นะคะค่ะในลำดับต่อไปนะคะทางเราก็อยากให้รู้จักคณะวิศวะนะคะ ขอให้ทางทุกท่านนะคะ ดูวิดีทัศน์ของคณะวิศวะนะคะ ไม่เกิน 5 นาทีค่ะเรียนเชิญค่ะ ษาความต้องการของทางชุมชน แล้วก็โรงพยาบาลก็ได้ พบว่าทางโรงพยาบาลประสบปัญหาเกี่ยวกับผู้ที่มาติดต่อกับโรงพยาบาลหรืออบตโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการที่จะใช้เครื่องมือถือ ซึ่งเป็นมือถือนี้จะเป็นปัจจัยที่ 5 ของทุกคนณปัจจุบันนี้นะคะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราสร้างตัวนี้ขึ้นมามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทางโรงเรียนทั่วประเทศไปเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะก็ในลำดับต่อไปนี้ก็จะเป็นของโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นที่ได้ทำหนังสือแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ไปโดยที่ได้ทราบข่าวมาว่าทางคณะวิศวะมีตัวนี้ เพื่อที่จะนำมามอบให้กับโรงพยาบาลให้ประชาชน แล้วก็ให้กับผู้ใช้บริการของโรงพยาบาลได้ใช้กันทางเรามาสองสมัยนะคะ แล้วก็เป็นผู้บริหารต่อเนื่องกันมาตลอดท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยที่นำศาสตร์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มาต่อยอด แล้วก็เป็นนวัตกรรมให้กับทางชุมชนค่ะ แล้วก็ท่านอาจารย์บำรุงนะคะ เป็น
ครับ
ขาย
นมัสการเจ้าวาดวัดบางพระ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่น
ช่วย
ครับ
ช่วย
ครับผู้ช่วยครับผู้ช่วยครับเจ้าอาวาสครับ
มาแทน
มาแทน ครับ เรียนท่าน รองศาสตราจารย์ดรธนพัฒน์วณิชานนท์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลประธานในพิธีนะครับคุณณอยุธยานะครับทีมวิทยากรและบุคลากร คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและคณะบุคลากรทางการแพทย์ สวัสดีผู้เข้าร่วม โครงการทุกคนนะครับกับผมนายเทวิทย์ธรรมคุณคุณากร
ครับ เรียนท่านรองศาสตราจารย์ดร.ณภัค วานิชานนท์นะครับคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับประธานในพิธีที่เคารพนะครับและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กฤษดานะครับอัศวสุขุมเกียรตินะครับที่ปรึกษาคณบดีด้านการพัฒนาเครือข่ายองค์กรคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลทุกท่านนะครับรวมถึงหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับและทีมวิทยากรทุกท่านนะครับแล้วก็เรียน ท่าน ครับ แล้วก็ทางคุณ เทวฤทธิ์นะครับทาง คุณคุณากรนะครับทางบริษัทอินเทคนะครับเป็นอย่างสูงในวันนี้ครับ ตามที่หน่วยงานวิศวกรรมเพื่อความรับผิดชอบต่อสังคมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับจัดโครงการมหิดล University Engineering Mobile Battery Charger 2024 ขึ้นนะครับเพื่อมอบนวัตกรรมตู้ชาร์จโทรศัพท์มือถืออัตโนมัตินะครับรุ่นอักษรเบรลจำนวน1ตู้นะครับ ให้กับทางโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นนะครับสำหรับนำไปใช้ให้เกิด แล้วก็ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนี้นะครับถือเป็นประโยชน์อย่างมากต่อชุมชนและสังคมนะครับในยุคการใช้พลังงานทดแทนอย่างยั่งยืนในปัจจุบันนี้นะครับอีกทั้งยังใช้ประกอบการออกเป็นแนวปฏิบัติในการใช้พลังงานทดแทนและเทคโนโลยีสะอาดสู่นโยบายในการชี้นำนโยบายต่อสังคมต่อไปนะครับโดยในวันนี้พัฒนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เคารพนับถือนะครับแล้วก็ทางวัดหลวงพ่อเปิ่นด้วยนะครับได้ดลบันดาลให้ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะครับและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุขนะครับความเจริญมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับและมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นอย่างสูงนะคะ
ท่านรองแต่ว่าหรือว่าที่ดีครับ ผู้ช่วยนะนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการทาง ESR เราเรียกวิศวะเพื่อสังคมว่า ESR สั้นๆนะครับ ก็ Engineering Social Responsibility นะครับ แล้วก็ นะครับก็มาช่วยกันกับผมวรวิทย์อิสรากูล ณ อยุธยานะ ก็อดีตคณบดีนะแต่ว่าเป็นตัวแทน ของ คณบดีแล้วก็รองคณบดีและที่ปรึกษาด้วยนะเพราะว่ามีภารกิจติดอยู่ นะผมก็พอที่จะเขาเรียกว่าสามารถที่จะ ก็อยากจะช่วยนะครับไม่ใช่เราสร้างนวัตกรรมแล้วมาแจก หลักการคือเราก็ต้องทราบว่าทางโรงพยาบาลหรือทางสถานที่ต่างๆมีความขาดแคลนหรือต้องการเอานวัตกรรมหรือเอาเทคโนโลยีมาใช้ นะครับเอามาใช้อย่างไรให้เกิด
โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่น โดยวันนี้ ทาง มหาวิทยาลัยมหิดลพร้อมด้วยท่าน ดร.วรวิทย์ ได้มี ความปรารถนา ที่จะ เห็นโลกนี้ บรรเทาเบาบางเรื่อง ภูมิอากาศ จากเครื่อง ชาร์จแบตเตอรี่ โดยใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ช่วยกันรณรงค์ ให้โลกของเรานั้นสดใสขึ้น เพราะอย่างน้อย 10 คนได้ใช้ท่านหนึ่งคนก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล อย่างน้อยก็ลดภาวะปรารถนาที่ให้ท่านดร.วรวิทย์ มีโอกาสก็จะ ขอความชี้แนะ ในเรื่องเทคโนโลยีบำบัดบางอย่างที่ท่านมีความถนัดโดยเฉพาะ การ เดินสายไฟอะไรนะปรับปรุงให้มันอยู่ในมาตรฐานสากลแต่ที่วัดตรงนี้กำลังดำเนินงานไปส่วนหนึ่งแล้วเพราะว่า เขามี ช่างมาเดินลงสายใต้ดินไปส่วนหนึ่งแล้วก็ขออนุโมทนา ฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องคุ้มครองรักษา คณะผู้ที่มา บริจาค สิ่งอำนวยประโยชน์ให้กับชุมชนในตำบลบางแก้วฟ้า ของวัดพุทธเราแล้วก็โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นเรา ก็ขอ อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย อันตรายใดๆอย่าได้มาก้ำกายเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย โดยกันทุกท่านเทอญขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ขอให้ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกท่านสาธุสาธุสาธุ
เอามาอ่านจนจบ
เราเดินลัดตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย
ไปไม่เข้า
ท่อนะฮะ ท่อเนี้ยท่อไฟ
ที่จะบริจาคของเราด้วย อันนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่า